นี่เป็นบาตรถวายข้าวทรงลังกา ส่งตรงมาจากประเทศศรีลังกาเลยค่ะสำหรับบาตรนี้นะคะ ชาวลังกาจะนิยมเรียกว่าบาตรเลาะ นะคะ ก็ ชาวลังกาจะนิยมนำไปใส่ข้าวปลาอาหารลงไปในบาตรแล้วก็นำไปถวายในงานบุญพิธีสำคัญสำคัญต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งการนำข้าวมัทุปายาตนะคะนำมาใส่ลงในบาตรนะคะ ก็ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งเลยนะคะ บ้านเรานะคะหลายท่านก็จะนำไปบรรจุนะคะ เห็นแบบนี้นะคะก็สามารถนำไปบรรจุในสถานที่มงคล บรรจุไว้ที่ฐานพระนะคะ บรรจุไว้ที่เจดีย์นะคะต่างๆได้นะคะ โดยที่นะคะบางท่านก็จะนำอัญมณีหรือว่าอาจจะมีพระบรมสารีริกธาตุซึ่งอาจจะต้องใส่ เจดีย์พระอบน้อยๆลงไปนะคะ แล้วก็ใส่อัญมณีบรรจุลงไป แล้วก็บรรจุนะคะไปในสถานที่อันเป็นมงคลนะคะ ก็นำมารีวิวให้หลายท่านได้ชื่นชมนะคะสำหรับบาตรถวายข้าวทรงลังกา นี่เป็นงานขึ้นรูปหล่อหลอมด้วยทองเหลือง แล้วก็เป็นการประดับด้วยงานประดิษฐ์มือของชาวลังกานะคะ ซึ่งทางชาวลังกาจะนิยมนะคะ ในชิ้นงานต่างๆ เขาก็จะนิยมนำมาประดิษฐ์ตกแต่งให้เกิดความสวยงาม ให้เกิดความประณีตในเรื่องของการถวายนะคะ และที่เห็นด้านล่างนี้นะคะ นี่คือเป็น อาสนะบัวนะคะ ก็ไว้สำหรับรองฐานเจดีย์รองฐานพระหรือว่าลงฐานบาตรนะคะ ก็ถือว่าเป็นการรองรับด้วยอาสนะบัว นี่ก็เป็นงานที่ส่งตรงมาจากประเทศศรีลังกาเหมือนกันค่ะ ก็สำหรับเซตนี้ก็เรียกว่าลูกค้าสั่งเป็นเซตเลยนะคะนำมารีวิวให้หลายท่านได้ชื่นชมนะคะ นี่สวยงามนะคะ นี่เลยค่ะ โอเค นะคะ ก็แยกเป็นสามชิ้นนะคะ ให้ดู นี่ค่ะ น้ำหนักนี่ก็น่าจะประมาณเกือบสามโลนะคะ นี่แล้วก็รวมฐาน โอเคค่ะ และนี่ก็คือบาตรเลาะบาตรถวายข้าวทรงลังกาค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ